เรื่องของสถานการณ์อุทกภัยก็ผ่านพ้นไปแล้วนะคะ
อืม
แต่ว่าในช่วงของเข้าใกล้หน้าหนาวพี่บอลก็ต้องบอกว่ามันก็อาจจะมีเรื่องของฝุ่นเข้ามาเนาะซึ่งวันนี้ต้องบอกเลยว่าชาวกรุงเทพมหานครนะคะก็อาจจะเห็นในช่วงเช้าว่าเป็นหมอกบางๆ
ครับ
หรือว่าอะไรจริงๆแล้ว
บางทีหมอกอากาศหนาวๆหรืออะไรกันแน่
ค่ะ หรืออะไรกันแน่
ไปหาข้อมูลมาให้แล้วนั่นก็คือฝุ่น PM 2.5 นะฮะซึ่งต้องบอกว่ากลับมาแล้วคุณผู้ชมครับหลายคนที่กังวลใจอยู่ขึ้นหน้าจอให้คุณผู้ชมแล้วต้องบอกว่าพื้นที่ระดับสีส้มเนี่ยมากกว่า 27 พื้นที่ในกรุงเทพมหานคร
โหเป็นจำนวนที่เยอะมากๆนะคะ ซึ่งเขาก็มีการวัดค่าเฉลี่ยเมื่อช่วงประมาณ 7 โมงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ครับ
มีฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอนนะคะ ก็พบใน 27 พื้นที่ เดี๋ยวเรายกตัวอย่างมาสัก 10 พื้นที่ละกันเพื่อที่ให้
ที่ต้องระวังเป็นพิเศษ
ชาวกรุงเทพมหานครเนี่ยระมัดระวังเป็นพิเศษ
ครับ
ที่เขตแรกนะคะ ต้องบอกว่าค่าฝุ่นค่อนข้างสูงทีเดียวที่เขตหนองแขมค่ะ ต่อไปนะคะ เขตสาทรก็ช่วงของสี่แยกหน้าสำนักงานเขตสาทรนะคะ ก็ให้ระมัดระวังกันด้วย ส่วนที่ 3 ค่ะ เขตบางกอกใหญ่นะคะ บริเวณสี่แยกท่าพระนั่นเอง
ครับ
ส่วนที่ 4 ก็เป็นเขตบางบอนค่ะ ใกล้ตลาดบางบอน ส่วนที่ 5 ค่ะ บริเวณสวนทวีวนารมเขตทวีวัฒนา ส่วนที่ 6 ค่ะ เขตบางนา บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีบางนานะคะ ส่วนที่ 7 ก็จะเป็นเขตประเวศ ส่วนที่ 8 เป็นเขตภาษีเจริญค่ะ หน้ามหาวิทยาลัยสยาม ส่วนที่ 9 ก็เป็นเขตบางรักนะคะ และส่วนที่ 10 ก็คือสวนหลวงพระราม 8 เขตบางพลัดก็คือทุกส่วนเนาะทั่วหน้าเลยตอนนี้
ครับ ก็ทั่วหน้าเลยเพราะฉะนั้นแล้วพอเห็นข่าวแบบนี้ปั๊บเราก็ต้องป้องกันนะครับฝากนิดนึงก็แล้วกันสำหรับพี่น้องประชาชนกลุ่มเสี่ยงก็เหมือนเดิมครับใช้อุปกรณ์ในการป้องกันตนเองนะฮะเช่นหน้ากากป้องกัน PM 2.5 ทุกครั้งนะฮะที่ออกนอกอาคารเลี่ยงการทำกิจกรรมหรือการออกกำลังกายกลางแจ้งที่ใช้แรงมากถ้าช่วงนี้จำเป็นต้องออกก็ต้องใส่หน้ากากป้องกัน PM 2.5 แต่ถ้างดกิจกรรมกลางแจ้งได้งดก่อนนะฮะเพราะว่าฝุ่น PM 2.5 มาอีกแล้วนะครับและก็ที่สำคัญคือให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของคุณหมอแล้วก็เรื่องของผู้เชี่ยวชาญอย่างใกล้ชิดหากพบว่ามีอาการผิดปกติครับก็ต้องรีบไปปรึกษาคุณหมอทันทีนะครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งต้องบอกว่าช่วงของสถานการณ์ที่อาจจะมีเรื่องของฝุ่น PM 2.5 นะคะก็ให้ระวังกันตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 2 พฤศจิกายนต้องบอกว่าการระบายอากาศเนี่ยอาจจะยังอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ดีอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้ามีฝนตกมันก็จะช่วยได้นิดนึง
ชะล้างออกไป
ชะล้างออกไปได้แล้วก็อย่างที่พี่บอลได้บอกไปว่าก็ใครที่จะไปทำกิจกรรมกลางแจ้งเนี่ยก็ให้สวมใส่หน้ากากเพราะเดี๋ยวนี้ต้องบอกพี่บอลคนเริ่มที่จะไม่ระมัดระวังตัวเนาะ
ใช่ ก็ตั้งแต่โควิด -19 บางคนก็บอกว่าหมดแล้วใช่ไหมฮะก็เลยไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยเพราะฉะนั้นป้องกันในเรื่องของเชื้อโรคได้ด้วยแล้วก็ป้องกันฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วยนะครับก็ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนนะฮะ